ก่อนจะเข้าไปดูคลิปการทำอาหารนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้จะมาทำ อกไก่ สับผัดไข่ดองเค็มนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นเลยก็เปิดแก๊สให้ร้อนใส่น้ำเปล่าลงไปเช่นเคย พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่กระเทียม วันนี้เป็นกระเทียมซอยนะครับ ผมจะซอยทั้งเปลือกเพราะมันหอมดี สักครู่ พอหอมแล้วผมก็จะใส่อกไก่ บด ผมเอาไปบดที่รีวิวไว้คราวก่อนเนาะ ใช้เครื่องบดสะดวกดีครับ ไม่กระเด็น ผัดให้มันสุกก่อน อพอไก่สุกแล้วผมก็ ใช้ใบของดอกกระหล่ำ เลือกใบอ่อนๆนะครับ แล้วมาซอยบางๆ ต้องการความจัดจ้านผมก็จะใส่พริกขี้หนูลงไปนะครับ เอาไปซอยหั่นให้ เอาไปซอยหั่นให้ละเอียด แล้วก็พริกชี้ฟ้า เอาลงไป ถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกขี้หนูนะ มันจะเลี่ยนก็เลยใส่นิดนึง พอสุกหมดแล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไป บีบนิดนึง แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว พอรสชาติดีแล้วผมก็จะใส่ไข่ดองเค็มที่ทำที่ทำเองเนาะ มันจะไม่ได้แข็ง เหมือนในตลาดเอาไปผัดก่อน โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อย โอเคครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เช่นเคย เช่นเคยนะครับ You are what you eat นะครับ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี มีรูปร่างที่ดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ